เพราะลุงรู้ว่าในยามที่เราไม่มีเงิน จิตใจมันว้าเหวขนาดไหน จิตใจมันสิ้นหวังขนาดไหน ในเวลานั้นมีคนให้เงินเราสักบาทหนึ่งนะ เราก็จดจำไปจนตายแล้ว มันเป็นความหวังของเราแหละ ทันทีที่ลุงได้ได้ทุนนี่นะ โอ้โห ลุงเหมือนเหมือนขึ้นสวรรค์นะ มันขึ้นสวรรค์นะ กูไม่ต้องลำบาก กูไม่ต้องรออีกแล้วว่าสิ้นเดือนกูจะได้เงินไหมวะเนี่ย สมัยก่อนมันต้องส่งธนาณัติอ่ะ ส่งธนาณัติ โอ้โห กว่าจะมาในธนาณัติสมัยก่อนเดี๋ยวนี้กดโอนเงินปึ้งเดียวก็ถึงแล้ว สมัยก่อนต้องรอธนาณัติ ต้องลุ้นว่าจดหมายมันจะมาไหม จะได้เงินพอไหม โอ้โห นี่ต้นต้นเดือนแล้วมันก็ยังไม่มาเนี่ย จะกินอะไรกันละดีล่ะเนี่ย อะไรเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลุงภูมิใจนะ ถ้าจะมีส่วนช่วยเหลือ หลานๆทุกคนนะ ให้ให้รู้สึกเหมือนลุงตอนที่ลุงได้ทุน อารมณ์นี้เลย ไม่ต้องกังวล เด็กๆมีสมาธิในการเรียนไป นะ ไม่ต้องมาห่วงว่าจะมีข้าวกินไหมจะมีค่าเทอมไหม ถ้าเด็กเนี่ยกังวลอยู่ว่าจะต้องมีกินไหม จะต้องมีค่าเทอมไหมเนี่ย มันจะไม่มีสมาธิเรียนหรอก มันกังวล แค่มันคิดเรื่องนี้มันก็หมดแล้วสมองอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอ่ามีงานทำแน่ๆ มีที่อยู่แน่ๆ มีที่กินแน่ๆ มีค่าเทอมแน่ๆ เราก็เอาสมาธิโฟกัสนะไปที่เรื่องการเล่าเรียน ลุง ลุงไม่คาดหวังว่าทุกคนจะจะต้องสำเร็จหมดนะ เอาแค่ว่าได้สักครึ่งหนึ่งของพวกเราเนี่ยนะ ลุงก็ภูมิใจแย่แล้ว อืม แต่ถ้ามันได้หมดนะ โอ้โห นี่มันเป็นของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับลุงลุงป้าป้าเลยนะ ที่รุ่นรุ่นน้องๆอยู่เนี่ยนะ เอ่อ เอ่อมัน มันมองน้องๆแล้วเนี่ย มันทำให้นึก มันมองเห็นตัวเองตอนเด็กอ่ะ อืม อารมณ์เนี้ย มันนึกถึงตัวเอง มันนึกถึงความรู้สึกเวลามันร้องไห้ มันร้องไห้ด้วยอารมณ์ยังไง เวลาร้องไห้แล้วมัน มันอัดอั้นแล้วมันหยุดไม่ได้เนี่ย มันมันมันรู้สึกยังไงนะอันนั้นมันนั้นลุงลุงเข้าใจลุงเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าขอให้น้องๆเนี่ย เข้มแข็ง นะ มีความรับผิดชอบ มีวินัย แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงในมหาวิทยาลัยนี่นะ ให้กับโรงเรียนท่าชัยวิทยาของเรา โรงเรียนที่มันเป็นโรงเรียนเล็กๆ แต่ต้องมีคนที่มีคุณภาพ ลุงเจต ลุงประพันธ์ ลุงจุ้ย อะไรพวกนี้ เรียนกันมาตั้งแต่หลังคามุงจากอ่ะ เออ ยังทำได้ เพราะทำไมรุ่นน้องมันต้องทำได้ นะ ลุงขอให้เป็นกำลังใจและขอให้โชคดีในการเดินทาง สวัสดีครับ